คุณเชื่อไหมว่าเพียงแค่ตกน้ำชีวิตของเธอสามารถเปลี่ยนไปตลอดกาลหญิงสาวธรรมดาแต่แล้วจู่ๆเธอก็ถูกช่วยด้วยจูบจากซีอีโอที่ลับๆรักเธอมานานแต่เรื่องกลับไม่ได้จบเพียงแค่นั้นความลับจากอดีตใครบางคนกำลังตามหาเธอและครั้งนี้เธออาจไม่ได้รอดเพียงแค่ตัวเองคุณจะอยากรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะพลิกชีวิตเธอไปในทางที่คุณคาดไม่ถึง หญิงสาวตัวสั่นยืนอยู่ริมท่าเรือลมเย็นพัดแรงกลิ่นน้ำคาวไหลขึ้นมาปะทะจมูกเธอก้าวถอยเพราะความเวียนหัวเสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามาซีอีโอหนุ่มยืนมองเธอสายตาเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยที่เธอไม่เคยเข้าใจหัวใจของเธอเต้นแรงแบบไม่รู้สาเหตุพื้นไม้ใต้เท้าเริ่มลื่นจากละอองน้ำเธอพยายามทรงตัวนิ้วมือเย็นเฉียบจับราวไม้แน่นแต่แรงสั่นในร่างกายมากเกินไปท้องฟ้ามืดครึมเสียงฟ้าร้องคำรามราวกับเตือนบางอย่างเธอหันไปเพียงเสี้ยววินาทีร่างของเธอก็เสียหลักน้ำเย็นจัดกระแทกผิวหนังลมหายใจเธอขาดห้วงทันทีความมืดใต้น้ำห่อหุ้มเธอเสียงหัวใจดังตุบหนักในหูเธอพยายามว่ายขึ้นแต่แขนขาหมดแรงความเย็นกัดเข้าไปถึงกระดูกคอเธอร้อนเพราะขาดอากาศทันใดนั้นเงาดำพุ่งลงมาจากด้านบนแขนแข็งแรงโอบจับเอวเธอไว้สัมผัสนั้นอุ่นจนแตกต่างจากทุกอย่างรอบตัวเธอรู้ว่าเป็นเขาริมฝีปากของเขาประกบลงมาบนปากเธอลมหายใจจากเขาไหลเข้าสู่ปอดของเธอความอุ่นแผ่ซ่านเข้าทั้งร่างน้ำในหูเหมือนเงียบลงทุกวินาทีดวงตาเธอลืมขึ้นช้าๆภาพใบหน้าของเขาอยู่ใกล้เสียจนแทบแตะปลายจมูกสายตาเขาเต็มไปด้วยความกลัวที่จะเสียเธอไปและบางอย่างที่ลึกกว่านั้นผิวน้ำแตกกระจายเมื่อเขาดึงเธอขึ้นสู่ผิวน้ำอากาศแรกที่เธอสูดเข้าไปสั่นจนเหมือนจะร้องไห้เขากอดเธอแน่นบนท่าเรือมือของเขาอุ่นสั่นเบาๆราวกับเก็บงำความจริงมานานลมหายใจของเขายังอยู่ใกล้หูเธอกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาตัดกับกลิ่นทะเลที่หนาวเย็นหัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บอกเธอรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งสองแต่ทันทีที่เธอเริ่มได้สติเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลังเสียงที่ทำให้เขาหลุดจากอ้อมกอดและทำให้เธอรู้สึกถึงลางร้ายบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผยเสียงนั้นดังแหลมและหนักเหมือนโลหะกระทบกันหญิงสาวสะดุ้งเฮือกซีอีโอหันขวับไปทันทีสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเข้มข้นราวกับรู้ตัวการของเสียงนั้นไอเย็นแผ่กระจายมาตามลมเธอขนลุกซู่ทั้งแขนเงายาวของใครบางคนทอดผ่านท่าเรือก้าวช้า หนักแต่มั่นคงราวกับตั้งใจให้ทั้งคู่ได้ยินทุกจังหวะซีอีโอก้าวมาขวางหน้าเธอทันทีไหล่กว้างของเขาปิดทัศนวิสัยของเธอแทบหมดเสียงหายใจของเขาแรงและถี่เหมือนพยายามกดอารมณ์บางอย่างเอาไว้เธอยกมือแตะหลังเขาเบาๆปลายนิ้วสัมผัสผ้าที่เปียกชุ่มน้ำตัวเขาสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เป็นเพราะความหวาดกลัวที่เขาไม่เคยแสดงให้ใครเห็นมาก่อนผู้ชายในเงามืดค่อยๆก้าวออกมาให้เห็นชัดโคมไฟท่าเรือสะท้อนดวงตาเย็นเฉียบของเขารอยยิ้มของเขาเรียบแต่แฝงความหมายลึกลับเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังรัดรอบหน้าอกอากาศเหมือนหายไปครึ่งหนึ่งทันทีซีอีโอยกแขนออกกันเธอไว้ข้างหลังอีกครั้งเสียงเขาแผ่วต่ำแต่สั่นด้วยความโกรธที่ถูกกดลึกลงไปนายมาที่นี่ทำไมผู้ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอเสียงแผ่วแต่กลับเย็นจนเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านสันหลังเขาก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟขึ้นอีกนิดผิวของเธอซีดลงทันทีเมื่อเห็นรอยแผลเป็นยาวบนแก้มของเขารอยที่เธอจำได้ดีรอยที่เกี่ยวกับเธอโดยตรงฉันมาเพราะได้ยินว่ามีคนตกน้ำน้ำเสียงเขานุ่มแต่เต็มไปด้วยเจตนาที่แตกต่างจากคำพูดสายลมหมุนวนแรงขึ้นเสื้อผ้าบนร่างของเธอปลิวตามแรงลมเสียงคลื่นซัดเข้ากับเสาไม้ดังก้องเธอรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างที่ถาโถมเข้ามาจากทั้งสองคนเหมือนเป็นพายุที่พยายามจะปะทะกันกลางท่าเรือเปียกชื้นแห่งนี้ซีอีโอขยับก้าวข้างหน้าเธอเห็นมือเขากำแน่นจนเส้นเอ็นลำแขนเด่นชัดลมหายใจเขาร้อนเผาแตกต่างจากอากาศรอบตัวจนเธอรู้สึกได้แม้จะยืนอยู่ด้านหลังผู้ชายคนนั้นยกคิ้วเล็กน้อยมองเธอจากหลังไหล่ของซีอีโอแววตาเขากวาดไปตามร่างของเธออย่างช้าๆเหมือนกำลังสำรวจบางอย่างเหมือนกำลังจับผิดบางอย่างลมหายใจเธอสะดุดขาของเธอสั่นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุความทรงจำบางอย่างแทรกขึ้นมาในหัวภาพวันที่เธอผลักประตูหนีจากเขาเลือดที่ไหลบนแก้มของเขาเสียงก้องในหัวที่ไม่เคยหายไปเขายิ้มจางๆก่อนพูดขึ้นช้าๆเธอยังเหมือนเดิมเลยคำพูดนั้นทำให้เธอแข็งทื่อเหมือนร่างกายหยุดทำงานไปชั่วครู่หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกคล้ายจะเจ็บเธอกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัวเล็บจิกเข้าไปในผิวมือจนแสบซีอีโอหันกลับมามองเธอเสี้ยววินาทีสายตาเขาร้อนแรงและสับสนราวกับเพิ่งรู้ว่าเธอกับชายอีกคนมีอดีตบางอย่างร่วมกันอดีตที่เขาไม่เคยคาดถึงน้ำเสียงของเขาแผ่วลงแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาพยายามซ่อนเขาทำอะไรเธอไว้กันแน่หัวใจเธอหยุดเต้นหนึ่งจังหวะลมเย็นพัดแรงขึ้นเสียงคลื่นเหมือนดังขึ้นหลายเท่าภาพในหัวเธอกำลังพังทลายลงอย่างเชื่องช้าและก่อนที่เธอจะได้ตอบชายในเงามืดพูดขึ้นอีกครั้งน้ำเสียงนิ่งราวกับรอจังหวะนี้มานานเธออย่าบอกเขาเลยเพราะหากเขารู้ทุกอย่างคนที่จะตกน้ำในครั้งต่อไป อาจไม่ใช่เธอเท่านั้น ลมหายใจของเธอสะดุดค้างทันทีคำขู่แผ่วเบานั้นเหมือนเงามืดที่คืบคลานเข้ามารัดรอบคอเสียงคลื่นที่กระแทกเสาไม้ดังสนั่นแต่กลับไม่กลบคำพูดของเขาได้เลยแม้แต่น้อยเธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวปลายเท้าสั่นจนทรงตัวแทบไม่ได้หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะกระแทกออกมาจากอกร่างกายของเธอเย็นเฉียบไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าที่แช่น้ำแต่เพราะความกลัวที่กระจายเข้าทั้งร่าง ซีอีโอไม่รอให้เธอพูดอะไรเขาโผล่เข้าข้างหน้าจับชายคนนั้นที่ไหล่ด้วยแรงที่เต็มไปด้วยความโกรธเธอเห็นเส้นเลือดบนลำคอของเขาปูดขึ้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความดุร้ายที่เธอไม่เคยเห็นจากเขามาก่อนห้ามแตะเธออีกห้ามขู่เธออีกเสียงของเขาเข้มสั่นเพราะสั่งสมความโกรธมานานมากจนแทบควบคุมไม่ได้ชายในเงามืดหัวเราะเบาๆหัวเราะในแบบที่ไม่สนใจภัยตรงหน้าแม้แต่น้อยเขาเอียงศีรษะเล็กน้อยมองหน้าเธอผ่านไหล่ของซีอีโอรอยยิ้มของเขาเย็นและเต็มไปด้วยความลับที่บิดเบี้ยวห้ามอย่างนั้นหรือแต่เขาไม่รู้เรื่องของเราเลยสักนิดเธอคิดว่าเขาจะยังมองเธอเหมือนเดิมหรือไม่เมื่อเขารู้ว่าคืนที่เธอหนีออกไปเธอหนีเพราะอะไรความทรงจำอีกครั้งพุ่งวาบเข้ามาในหัวคืนที่ฝนตกหนักคืนที่เธอกระเสือกกระสนวิ่งหนีจากบ้านหลังนั้นเสียงเท้าที่วิ่งตามมาเสียงประตูถูกกระแทกหยดเลือดบนพื้นไม้และสายตาที่ทำให้เธอสั่นไปทั้งตัวจนถึงวันนี้เธอกัดริมฝีปากแน่นจนรู้สึกถึงรสเลือดจางๆความอับอายความกลัวและความลับที่ไม่เคยมีใครรู้กำลังพยายามผลักตัวเองขึ้นมาจากก้นหัวใจซีอีโอหันกลับมามองเธอช้าๆสายตาเขาสั่นไหวปะปนด้วยความกลัวที่จะได้ยินความจริงราวกับกลัวว่าคำตอบจะทำลายทุกอย่างที่เขารู้สึกต่อเธอเขาพูดเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นบอกฉันทีคำถามนั้นหนักเหมือนก้อนหินยักย้ายตกลงกลางอกของเธอเธออยากพูดอยากเล่าแต่ลำคอเหมือนถูกมือเย็นๆบีบไว้แน่นจนไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมาได้ชายอีกคนขยับเข้ามาใกล้เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นไม้ที่แฉะน้ำสะท้อนดังจนเธอสะดุ้งทุกก้าวเขาพูดช้าแต่ชัดเจนทุกคำราวกับตั้งใจให้ทั้งสองคนจำฝังใจเธอไม่กล้าพูดหรอกเพราะความจริงของคืนนั้นคือสิ่งที่เธออยากลบมากที่สุดแม้แต่ตัวเธอเองยังไม่กล้าคิดถึงเลยด้วยซ้ำลมทะเลพัดแรงขึ้นในจังหวะเดียวกับที่หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะทุกคำพูดของเขาทิ่มแทงลงไปลึกจนเธอรู้สึกชาไปทั้งตัวความเงียบที่ตามมาเหมือนสุญญากาศไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงเรือมีเพียงลมหายใจหนักของทั้งสามคนจิริตาเสียงเขาแผ่วลงอย่างอันตรายมากขึ้นหากความจริงของคืนนั้นทำให้เธอกลัวถึงขนาดนี้ฉันยิ่งต้องรู้มันมือของเธอสั่นแรงจนต้องกุมอกของตัวเองไว้ ลมหายใจติดขัด หัวใจเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ชายในเงามืดยิ้มกว้างขึ้น ดวงตาเขาเปล่งประกายอันตราย ดีมาก เพราะเมื่อเธอเล่าออกมาเอง ฉันก็ไม่ต้องทำให้ใครตกน้ำอีก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเธอแดงก่ำ ร่างกายสั่นจนเข่าแทบทรุดลงบนพื้น ความลับที่เธอเก็บมานานกำลังไหลย้อนกลับขึ้นมาที่ลำคอ พร้อมจะหลุดออกจากปาก ไม่ว่ามันจะทำลายอะไรบ้างก็ตาม เธอกลืนลมหายใจลึก รสเค็มของน้ำตาไหลเข้าปากแบบไม่ทันตั้งตัว ลำคอเหมือนมีหินก้อนใหญ่ติดคาอยู่ หนักจนพูดหนึ่งคำยังยาก ขาเธออ่อนแรง ร่างกายเกือบจะทรุดลงบนพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ ซีอีโอคว้าแขนเธอไว้ทัน มือของเขาอุ่นและสั่น สั่นเพราะความกลัวที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีต่อความจริงของใครสักคน แต่เธอสั่นยิ่งกว่า สั่นจนมือของเขารู้สึกได้ถึงแรงสถานในกระดูกของเธอ ชายในเงามืดยังคงยืนเฉย ยิ้มแบบคนที่มั่นใจว่าไม่มีทางแพ้ ไม่มีทางถูกปิดปากได้อีกแล้ว เพราะเขาถือความลับที่เธอเก็บซ่อนไว้มานานเกินไป เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง อากาศเข้าปอดแบบเจ็บแปลบ เหมือนปอดแห้งมาหลายปี ดวงตาเธอลอยไปที่พื้นน้ำด้านล่าง คลื่นกระทบเสาไม้เบาๆ เหมือนเสียงเตือนจากใครสักคนที่เธอทิ้งไว้ในอดีต เธอพยายามพูด ริมฝีปากแยกออก แต่เสียงไม่ยอมออกมา ซีอีโอจับมือเธอแน่นขึ้น แรงของเขาเหมือนส่งความกล้ากลับเข้ามาในตัวเธอทีละน้อย ชายอีกคนยักไหล่เบาๆ เหมือนรู้ดีว่ามันไม่ง่ายสำหรับเธอ เขาก้าวมาข้างหน้าอีกก้าว เสียงรองเท้าชุ่มน้ำของเขากระแทกกับไม้ดังชัด จนเธอสะดุ้งเฮือกทันที พูดสิ หรือจะให้ฉันเล่าแทนดี เธอสั่นหนักขึ้น ความทรงจำไหลกลับเข้ามาเหมือนกระแสน้ำเชี่ยว ภาพบ้านหลังเก่าในคืนฝนตก ภาพเชือกที่หลุดออกจากมือเธอ ภาพประตูที่ถูกปิดจากด้านใน ภาพเลือดที่ไหลอาบระเบียงไม้ และเสียงหนึ่ง เสียงที่เธอไม่เคยลืมแม้จะผ่านมาหลายปี เสียงที่พูดว่า ไม่ต้องหนีอีก เธอเป็นของฉัน เธอเอามือทั้งสองปิดหูทันที หัวเธอหมุน โลกเหมือนหมุนไปพร้อมกับเธอ น้ำตาไหลไม่หยุด หัวเข่าทรุดลงจนเกือบกระแทกพื้น แต่ซีอีโอประคองไว้เต็มแรง พอแล้ว อย่าเข้าใกล้เธออีกก้าวเดียว เสียงซีอีโอหนักจนแทบคำราม ชายในเงามืดหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะที่ทำให้ผิวของเธอเย็นจนชา เขาเอียงหน้ามองซีอีโออย่างไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย เขาอาจช่วยเธอขึ้นมาจากน้ำ แต่เขาช่วยเธอจากความจริงของตัวเองไม่ได้หรอก ซีอีโอขยับเข้ามาใกล้เธอ ประคองใบหน้าเธอให้มองเขา สายตาของเขาจริงจังจนมือเธอสั่นน้อยลงเล็กน้อย เธอไม่ต้องกลัวผม บอกผมมา ผมจะรับมันได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ทุกอย่างที่เขาทำกับเธอ คำพูดนั้นแทบจะทำให้เธอร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะเธอรู้ว่าเมื่อเธอเล่าออกไป จะไม่มีอะไรกลับไปเหมือนเดิมอีกเธอสูดลมหายใจสั่นๆพยายามรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยริมฝีปากเธอสั่นก่อนเอ่ยเสียงเบาแผ่วจนแทบไม่ได้ยินคืนนั้นฉันไม่ได้หนีเพราะกลัวเขาชายในเงามืดหยุดหายใจไปครู่หนึ่งซีโอขยับเข้ามาอีกนิดสายตาจับจ้องเธอแน่นเธอกัดฟันเสียงตัวเองสั่นเพราะความทรงจำถาโถมเข้ามาไม่หยุดฉันหนีเพราะมีคนกำลังจะตายลมทะเลหยุดพัดไปเสี้ยววินาที เหมือนธรรมชาติเองก็หยุดฟังสิ่งที่เธอกำลังพูดเธอสั่นจนคอชาก่อนพูดประโยคที่เธอไม่เคยกล้าพูดออกมาดังๆแม้สักครั้งและฉันคือคนที่ผลักเขาออกจากระเบียงคืนนั้นคำพูดนั้นเหมือนระเบิดในความเงียบของท่าเรือลมทะเลพัดแรงขึ้นทันทีน้ำกระเซ็นซัดเสาไม้ดังสนั่นหญิงสาวทรุดตัวลงหัวใจเหมือนถูกใครจับบีบจนแทบระเบิดเกียวตลึงสายตาเขากวาดไปทั่วร่างเธอใบหน้าของเขาไม่ใช่แค่ตกใจแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัวเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปชายในเงามืดหัวเราะเบาๆรอยยิ้มของเขาเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งไหลเข้าร่างกายทุกคนที่มอง ฮ่าฮ่าในที่สุดเธอก็พูดมันออกมาเองเธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือไงเสียงเขาเย็นจนเธอสถานซีโอรีบเข้ามาประคองร่างเธอมือของเขาสั่นไม่หยุดความโกรธปะปนกับความเจ็บปวดราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังสั่นไหวรอบตัวเขาหญิงสาวเงยหน้ามองเขาน้ำตาไหลอาบแก้มเสียงของเธอสั่นระริกฉันฉันไม่ได้ตั้งใจชายในเงามืดก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเขาเจิดจ้าเหมือนกำลังมองเห็นทุกอย่างในจิตใจของเธอไม่ได้ตั้งใจคุณคิดว่าใครจะเชื่อคำโกหกนั้นเมื่อนายใหญ่ของเธออยู่ตรงนี้แล้วซีโอขยับเข้ามาบังเธอสายตาเขาจับจ้องชายคนนั้นแน่นราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงทั้งสองคนนี้หญิงสาวก้มหน้าลงหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บปวดความทรงจำคืนคืนนั้นไหลย้อนเข้ามาเสียงร้องของเขาเลือดที่ไหลบนระเบียงไม้มือของเธอสั่นจนแทบยกไม่ขึ้นฉันฉันกลัวเสียงเธอสั่นพร่าน้ำตาไหลไม่หยุดแต่คำพูดนั้นเหมือนสะท้อนความจริงทั้งหมดโอบเธอแน่นมือเขาประคองศีรษะเธอไว้สายตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและความโกรธไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้แล้วชายในเงามืดยิ้มราวกับรู้ทุกอย่างแต่ลึกๆใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนความมั่นใจเริ่มสั่นคลอนเพราะ ซี อี โอ ไม่ใช่คนที่จะยืนเฉยหากเธอคิดว่าจะหนีจากความจริงนี้ฉันฉันจะทำให้ทุกอย่างพังพินาศเสียงของชายคนนั้นเย็นยะเยือกแต่ ซี อี โอ ไม่ถอยเขาเชื่อมั่นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดเขาจะปกป้องหญิงสาวคนนี้หญิงสาวสูดลมหายใจลึกหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา น้ำตายังไหลไม่หยุดแต่เธอเริ่มรู้สึกถึงความปลอดภัยบางอย่างจากการที่มีเขาอยู่ข้างๆทุกอย่างทุกอย่างจะจบตรงนี้เสียงซีอีโอหนักแน่นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและพลัง ราวกับบอกกับทุกคน ไม่ว่าอดีตจะโหดร้ายเพียงใดเขาจะยืนหยัดเพื่อเธอชายในเงามืดก้าวถอยหลัง ใบหน้าเปลี่ยนเป็นความไม่พอใจแต่ก็รู้ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ง่ายๆเพราะความจริงและความรักของ ซีอีโอ เป็นกำแพงที่ไม่อาจทำลายหญิงสาวเริ่มสงบลง น้ำตาลดลงช้าๆหัวใจเริ่มเต้นช้าลงความหนาวและความกลัวเริ่มจางหายความอบอุ่นจากมือของ ซีอีโอ ทำให้เธอรู้สึกมั่นคงแต่ลึกๆเธอรู้ดีเรื่องราวคืนนี้ยังไม่จบความลับและอดีตยังคงรอคอยพร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาท้าทายทุกความสัมพันธ์ทุกคนยืนอยู่บนท่าเรือน้ำเย็นและคลื่นลมยังซัดกระทบแต่ใจของเธอเริ่มสงบเพราะอย่างน้อยมีคนอยู่ข้างๆคนที่พร้อมจะปกป้องเธอแม้โลกทั้งใบจะเป็นศัตรูเธอจ้องมองเขาสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความกล้ารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเธอจะไม่ยอมแพ้และจะเผชิญความจริงทั้งหมดด้วยตัวเองพร้อมกับเขาหญิงสาวค่อยๆสูดลมหายใจลึกอีกครั้งน้ำตาไหลช้าๆจนไม่รู้สึกแสบตาเหมือนก่อนหัวใจของเธอเหมือนถูกโอบอุ้มด้วยแรงที่มั่นคงแต่ความเงียบรอบตัวกลับหนักอึ้งเหมือนโลกกำลังรอคอยให้เหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้น ซีอีโอวางมือที่ศีรษะเธอดวงตาเขายังคงจับจ้องชายในเงามืดความมุ่งมั่นของเขาไม่ลดลงแม้แต่น้อยแม้ชายคนนั้นพยายามใช้สายตาเย็นเยือกแต่สายตาของ ซีอีโอ กลับร้อนแรง ราวกับไฟที่สามารถเผาทุกความลวงชายในเงามืดหันกลับแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่หายไปกลับเต็มไปด้วยความท้าทายเหมือนรู้ว่าความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดและเขายังมีอาวุธบางอย่างซ่อนอยู่หญิงสาวรู้สึกถึงความตึงเครียดเหมือนทุกลมหายใจรอบตัวเธอหนักขึ้นลมทะเลพัดแรงอีกครั้งน้ำเย็นซัดเข้ากับเท้าเธอทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ซีอีโอหันมามองเธอมือเขาประคองแก้มของเธอเบาๆน้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอหญิงสาวจ้องตาเขาความอบอุ่นจากคำพูดและสายตาเหมือนตะเกียงส่องกลางความมืดทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแต่ใจลึกๆของเธอยังเต็มไปด้วยความกลัวชายในเงามืดก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้งใบหน้าเขาเต็มไปด้วยแววตาที่คาดเดาไม่ได้เธอคิดว่าการสารภาพของเธอจะหยุดฉันได้หรือไง น้ำเสียงเขาเย็นชาแต่หญิงสาวรู้สึกถึงแรงสั่นสะท้านในคำพูดซีอีโอขยับตัวเข้ามาข้างหน้าดวงตาเขาแข็งกร้าวเหมือนพร้อมชนทุกอุปสรรคและพร้อมจะปกป้องหญิงสาวทุกวินาทีฉันไม่สนใจว่าความจริงนั้นจะรุนแรงแค่ไหนเธอไม่ต้องเผชิญมันคนเดียวฉันอยู่ตรงนี้แล้วหญิงสาวกระพริบตาน้ำตาที่ไหลไม่หยุดเริ่มเบาลงแต่ใจเธอยังคงเต้นแรงความกลัวความผิดบาปและความลับยังคงตีกันอยู่ในอกชายในเงามืดจ้องมองทั้งคู่ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนความมั่นใจลดลงราวกับพายุที่เคยครอบงำเริ่มถูกคลื่นที่ใหญ่กว่าพัดสลายถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าใครจะอยู่รอดจนถึงที่สุดเขาพูดเสียงต่ำแต่แฝงไว้ด้วยความหมายอันตราย ซีอีโอแน่นขึ้นมือเขายังคงโอบอุ้มหญิงสาวไว้ลมหายใจของเขาหนักแน่นเต็มไปด้วยความตั้งใจและแรงปกป้องหญิงสาวรู้สึกถึงความปลอดภัยแต่หัวใจยังเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวน้ำตาเริ่มหยุดแต่ความจริงและอดีตยังรอคอยพร้อมจะระเบิดขึ้นทุกเมื่อเธอก้มหน้าลงมือกำผ้าเปียกน้ำแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกแต่ครั้งนี้เธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นต่อไปเธอจะไม่หลบหนีอีกแล้วและเธอจะยืนหยัดยืนหยัดกับความจริงทั้งหมดพร้อมกับเขาคนที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเธอราวกับท่าเรือที่ว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่างอากาศหนาวเย็นยังคงพัดแรงแต่ในใจของเธอเริ่มเกิดความอบอุ่นและความกล้าที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนชายในเงามืดก้าวถอยสายตาเขาเย็นลงเล็กน้อยรู้ว่าครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาและหญิงสาวไม่ใช่เหยื่อที่เขาคิดว่าจะเล่นได้ง่ายอีกต่อไปหัวใจของเธอเต้นแรงความลับยังไม่หมดอดีตยังไม่จบและคืนนี้ยังคงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทใหม่บทที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นความหวาดกลัวและความรักที่ไม่คาดคิดลมทะเลค่อยๆเบาลงเสียงคลื่นซัดเบาๆช้าๆน้ำเย็นเริ่มสงบท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มอ่อนๆของยามเช้าหญิงสาวค่อยๆผ่อนลมหายใจน้ำตาแห้งไปบ้างแล้วร่างกายยังสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจเริ่มมั่นคงเพราะรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ข้างๆเซียวประคองเธอไว้แน่นสายตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจราวกับบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่ปล่อยมือเธอชายในเงามืดก้าวถอยออกไปรอยยิ้มของเขาเจือด้วยความพอใจบางส่วนแต่ก็ยอมรับชัดเจนว่าครั้งนี้เขาไม่สามารถชนะใจใครได้หญิงสาวเงยหน้ามองท้องฟ้า ลมทะเลพัดผ่านผมของเธอ แสงอรุณสะท้อนน้ำทำให้ทุกสิ่งดูสงบและสดใสขึ้น ซีอีโอจับมือเธอแน่นอีกครั้ง เราจะก้าวไปด้วยกัน น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและสัญญา หญิงสาวยิ้มบางๆ หัวใจที่เคยสั่นกลัว เริ่มอุ่นขึ้นอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอรู้ว่าอดีตอาจเจ็บปวด แต่เธอไม่จำเป็นต้องเผชิญมันคนเดียวอีกแล้ว ทั้งสองคนยืนอยู่บนท่าเรือ มองน้ำใสที่สะท้อนแสงอรุณ โลกเหมือนสงบและสวยงามอีกครั้ง อดีตยังคงอยู่ แต่ความรักและความกล้าที่เกิดขึ้นในใจทำให้พวกเขาพร้อมเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวเอ่ยเบาๆ ขอบคุณที่ไม่ปล่อยฉันไป อิ่ม ไม่เคยมีทางที่ฉันจะปล่อยเธอไป สายลมอ่อนๆพัดผ่าน น้ำและฟ้าเหมือนประสานกัน เป็นสัญญาณของจุดจบ และจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ทั้งสองจะเดินไปด้วยกัน พร้อมกับความเข้าใจความไว้วางใจ และความรักที่ไม่เคยสั่นคลอน แสงอรุณค่อยๆลอดผ่านผืนน้ำ ส่องสว่างหัวใจทั้งสอง สัญญาว่าชีวิตจะเดินต่อไป แม้ความลับและอดีตจะยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้ พวกเขาไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไป